สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ปอนนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับตูนเหมือนเดิมนะครับก็ล่าสุดตูนมีคลิปที่แล้วมีคอมเมนต์บอกเรามาด้วยว่าอยากดูรุ่น
ครับ ใช่ รุ่นเป็น Space Cab ตัวเริ่มต้นนะครับ
Space Cab ก็คือมี FC ต่างจังหวัดนี่แหละก็คือคอมเมนต์บอกเรามาว่าเอ้ยอยากดูรีวิวยังไม่เคยดูรถตัวจริง
ใช่ ถูกต้อง
วันนี้เรามีรถกำลังจะส่งมอบ
ใช่สมมติพรุ่งนี้ละ
นะครับก็คือจะเป็น ตรงรุ่นเลยนะครับก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลย
ใช่
Space Cab นะครับ
Space Cab เครื่องยนต์ 1.9 เกรด S นะครับก็คือตัวเริ่มของเรานะครับ
ถูกต้อง เกริ่นก่อนเลยตัวเครื่อง 1.9 ของเราอ่ะมี 2 เกียร์
มี2 เกียร์
2 รุ่นย่อยนะครับหลักๆก่อนมีเกียร์ธรรมดา
ใช่ ครับแล้วก็ออโต้
นะครับ โอเคแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีสีที่แตกต่างกัน
ครับ
เนาะของเรามีสีอะไรบ้างครับ
คือมันมีสีเหมือนกันเลยแต่มันมีทั้งหมด 3สี
อ๋อเหมือนกัน โอเค
ก็จะมีสีขาวคือคันนี้แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาดำ
ครับ โอเคก็คือถ้าเป็นราคาสีขาวเกียร์ธรรมดาเนาะ
ครับ
เครื่อง 1.9 ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ครับ 650,000 บาทนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นสี metallic ก็คือบวกเพิ่ม 7,000 แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้
ถูกต้อง ก็จะแพงขึ้น 40,000
40,000 เมื่อกี้650,000ก็จะเป็น 690,000แล้วก็ถ้าเป็นเครื่อง
นะครับ 690,000 ใช่
3,000 ล่ะครับ
เครื่อง 3,000 จะอยู่ที่ 673,000 บาท
โอเคเหมือนเดิมถ้าเป็นสี metallic ก็คือบวกเพิ่ม 7,000อ่ะไม่ต้องเสียเวลาพามาดูด้านหน้าก่อนเลยครับตูน
ใช่ ด้านหน้าก็ตัวนี้เนาะอย่างที่บอกก็คือเป็น MY24 ตัวล่าสุดของเรา
ครับผม
นะครับก็จะมีการตกแต่งนะครับกระจังหน้าเพิ่มเติมมาใหม่แทบจะเปลี่ยนยกหน้าใหม่เลยนะครับอันนี้ก็เดิมๆอยู่นะครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้เพิ่มเติมอะไร
ไฟก็คือจะเป็นหลอดโคมฮาโลเจนแบบนี้
ฮาโลเจนแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ยเขาก็ย้ายขึ้นมาอยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อย
นะครับ นี่ที่เปิดเราเปิดให้ดูเลย
เปิดให้ดูเปิดให้ดู
ส่วนด้านล่างก็คือสามารถทำช่องสำหรับใส่ไฟตัดหมอกได้
ใช่เพิ่มเติมไฟตัดหมอกได้นะครับ
โอเคด้านหน้าก็คือจะเรียบๆโอเค
เรียบๆแบบนี้นะ clean clean clean
ดูคลีนดี
ใช่
คันนี้โอ้แต่งล้อด้วยมาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างมา
ใช่นะครับเดี๋ยวมาดูต่อกันที่ด้านข้างนะครับคันนี้ก็นะครับเราติดตั้งล้อแม็กจัดทรง
เดิมทีก่อนบอกก่อนว่าคันนี้ถ้าเดิมทีเนี่ยจะเป็นล้อกระทะ
ล้อกระทะขอบ15
จะไม่ใช่ล้อแม็กแบบนี้แต่เราก็คือลูกค้าบอกอยากแต่ง
ใช่ใช่ ใช่จริงๆแค่เปลี่ยนแม็กนี้ก็คือดูสวยขึ้นมาเยอะเลย
จบเลย ดูหล่อแล้วดูหล่อ
ใช่คันนี้นะครับก็จัดไปที่แม็กนะครับเวลนะครับตัวนี้ก็มาด้วยขนาดความกว้างล้อหน้าอยู่ที่ 9.5 หลัง 10.5 นะครับ
เป็นสเปคเลย
ใช่อบรัดด้วยยางครับ
ดีสโตน
Deestone นะครับหน้า 245 หลัง 275 นะครับ
โอเคครับ
คันนี้ก็มีสเต็ปการโหลดอยู่ที่หน้า 1 หลัง 2
อ่ะดูด้านหลังกันบ้างมา
นะครับ
รูปทรงฝากระบะก็จะคล้ายๆ MY23 แหละแต่ว่า
คล้ายๆกัน
ดีไซน์
ดีไซน์แนวเส้นนะครับมันจะออกเป็นแนวขวาง ดูให้มันเหมือนมีมิติที่ใหญ่ขึ้นนะตั้งถูกต้องนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวนะครับกล้อง
ถ้า 23จะเป็นแนวตั้ง อันนี้เป็นแนวนอนเนาะ โอ้ นี่เลย กล้องมองถอย
นะครับกล้องมองถอยใช่
ตัวนี้กล้องมองถอยนี่จอเท่าไหร่ครับตัวนี้
จอตัวนี้นะครับจาก MY23 เดิมเนี่ยมัน 7 นิ้วนะครับตัวล่าสุดของเราเนี่ยเป็น
ครับ
8 นิ้วเรียบร้อย
อัปเกรดขึ้นมา
อัปเกรด แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันก็เพิ่มมาด้วย
เดี๋ยวพาไปดูข้างในอีกที
จัดไป
มาเดี๋ยวอันนี้คือด้านท้ายพาดูด้านท้ายก่อน
ด้านท้าย นะครับ
อันนี้คือเปลือยกันชนไม่มีบาร์แบบนี้เลยถูกไหม
ใช่ต้องบอกว่าตัว S น่ะตัว S เนี่ยยังไม่มีกันชนท้ายมาให้
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่ติดชุดแต่งถ้าติดชุดแต่งก็จะเต็มข้างหลังเนาะ
คุม ตรงนี้ไป
คุมไปเลยแล้วก็มันก็ใส่พวกตัว roll bar
จริงๆไปดูคลิปกันก่อนที่เราเคยรีวิวก็คือด้านท้ายเราคุมให้หมดเลย
ค้ำท้าย มี ก็จะดูเต็มขึ้น
เนาะ ใช่อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าครับเชิญเลยมาฝั่งนี้
เชิญเลยครับเป็นไง
อ่ะเชิญเลยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งหน่อยนะครับก็ห้องโดยสารก็กว้างขวางนี้เลยครับปอน
อ่ะ
นะครับตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้จอ
จอ
นะครับก็จากเดิมเนี่ยจาก 7 นิ้วเป็น 8 นิ้ว
ครับ
แล้วก็ในเพิ่มในส่วนของฟังก์ชันนะครับเราสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้ทั้ง 2 ระบบเลย
ซึ่งเดิมทีจะทำไม่ได้
ใช่เดิมทีทำไม่ได้อย่าง
จะทำได้แค่ในตัวของ MY24
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
ถูกต้องโอเค อันนี้ก็คือเกียร์เมื่อกี้ที่เราพูดถึงกัน
เกียร์ manual 6 speed นะครับตรงนี้
เกียร์ 6เกียร์เดินหน้า
ใช่ถูกต้อง
โอเคซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เทียบความต่างก่อนว่าถ้าลูกค้าแบบว่าเอ้ยเทียบตัว
นะครับ
S กับตัว L เนี่ยมันต่างกันเยอะไหมภายใน
จริงๆภายในเนี่ยจะแตกต่างกันที่พวกการตกแต่งพวกคอนโซลหน้ากับคอนโซลข้างประตูมากกว่าลายเบาะก็จะมีลวดลายมีเส้นสาย
ลายเบาะ มีลวดลาย
นะครับแต่ในส่วนของตัวพวงมาลัยพวก multifunction แล้วก็ตัวหน้าจอตัวแอร์เนี่ยเหมือนกันนะครับใช้งานเหมือนกันเลย
เหมือนกัน ก็เป็นทางเลือกจริงๆแล้วต้องใช้คำว่าแทบไม่แตกต่างกัน
แทบไม่แตกต่าง
ก็เลยทำให้รุ่นนี้ก็ขายดีเหมือนรุ่นเกรด
ใช่
L เลย
ต้องบอกว่าตัวนั้นมันจะดูแค่สวยดูพรีเมียมกว่าปอนเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันบ้าง
มา อ่ะ
นะครับ
โอเค
ห้องเครื่อง 1.9 ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็เลี่ยมๆเลยก็พรุ่งนี้รอส่งมอบแล้ว แล้วก็ได้ข่าวช่วงนี้เป็นไง Euro 5 กำลังจะมาแล้ว
ข่าวดังมาก
ข่าวดัง
จริงๆอันนี้บอกกล่าวกันไว้ก่อน
ครับ
ต้องบอกว่ารถปัจจุบันนะครับตอนนี้บนท้องถนนนะส่วนใหญ่จะเป็นยูโร 4แต่ถ้าเป็นรถบรรทุกจะเป็นยูโร 3แล้วก็ตอนนี้กฎหมายขนส่งมีการปรับเปลี่ยนนะครับจะมีการปรับมาตรฐานไอเสียเป็นยูโร 5 นะครับถามว่าแล้วส่งผลกระทบยังไงบ้างกับผู้ใช้งานอยู่
ครับ ยูโร4 ถูกต้อง ใช่ ครับ ใช่ อืม ครับ
ต้องบอกว่าตรงนี้ไม่ได้ส่งผลกับลูกค้านะครับแต่จะส่งผลกับทางผู้ผลิต
ครับ ใช่ใช่
เพราะว่าทางขนส่งหรือกฎหมายตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ยก็คือต้องมาบังคับว่ามาตรฐานไอเสียของรถเนี่ย
ครับ
ต้องผ่านมาตรฐานยูโร 5 นะครับก็คือเรื่องมาตรฐานไอเสียพวกคาร์บอนไดออกไซด์
อืม ต้องปล่อยน้อยลง
ให้ปล่อยมาตรฐานไอเสียน้อยลงเครื่องยนต์ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน
ใช่ตามกฎหมายกำหนด ไม่มีไม่ได้มีเครื่องใหม่ไม่ได้อะไรเป็นเครื่องยนต์เดิม
ยังเป็นเครื่องยนต์ ถูกต้องเครื่องยนต์เดิมนะครับแต่เราใส่ตัวกรองหรือเรามีการ
อ่า ตัวอุปกรณ์เพิ่มเติมในการกรองไอเสียให้ปล่อยออกมาได้น้อยลง
ถูกต้อง น้อยลงแล้วก็ส่งผลดีกับสภาพแวดล้อม
อืม ใช่
แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือต้องยอมรับในเรื่องของต้นทุนนิดนึงเพราะว่าราคารถก็จะปรับเพิ่มขึ้น
ถูกต้อง ใช่
อีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของน้ำมัน เชื้อเพลิงที่เติมรถเรานี่แหละ
ครับ
ถ้าอีซูซุของเราอ่ะเป็น ดีเซลล้วนอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าน้ำมันก็จะมีเกรดของเขา
ใช่ถูกต้อง
ถ้าเป็น Euro 5นี่น้ำมันต้องเติมอะไรครับ
Euro 5 ต้องเป็นพรีเมียม Euro 5 เท่านั้นเลยนะครับดีเซลพรีเมียม Euro 5
คือหรือพูดง่ายๆนะครับว่ารถอ่ะสามารถเติมน้ำมันที่สูงกว่ายูโรที่สูงกว่าได้
ได้
แต่ถ้ารถ Euro 5จะไปเติมน้ำมันที่ไม่ใช่ Euro 5เติมไม่ได้
ต่ำกว่าไม่ได้ถูกต้องเพราะว่ามันต้องเป็นตัวน้ำมันที่มีกำมะถันต่ำเพื่อให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง
โอเค ได้น้อยลง
ใช่
จริงๆอันนี้เป็นการบอกข่าวล่วงหน้าไว้ก่อนเดี๋ยวใกล้ๆ
ให้เตรียมตัวให้เตรียมตัว
เดี๋ยวใกล้ๆถ้าใครกำลังมีแผนจะออกรถถ้าไม่ได้ซีเรียสจริงๆแนะนำตัวปัจจุบันอะยูโร4ก็คุ้มค่ากับลูกค้า
ได้คุ้มค่า
แล้วก็ราคาก็
ถูกกว่า
ถูกกว่าด้วยนะครับ
ถูกกว่านะครับ
ถ้าราคาเครื่อง 1.9 จะเพิ่มประมาณ 15,000
15,000 ถ้าเครื่อง 3.0 ก็คือจะเพิ่มอีก 20,000 บาทถูกต้อง
20,000 ที่บวกเพิ่มขึ้นไปนะครับยังไงก็ฝากไว้ถ้าใครสนใจหรืออยากได้ข้อมูลก็ทักหลังไมค์เข้ามา
ใช่ ก็คือหมดแล้วก็ไม่มีแล้วนะ เพราะว่าหลังจากวันที่ 1 เมษายนเนี่ยก็คือหลังจากรถผลิตใหม่เนี่ยก็จะเป็นรองรับมาตรฐานยูโร
ใช่
5 ทั้งหมดแล้ว
อ่ะถูกต้องเท่ากับตอนนี้เราก็จะมีแค่รถที่ผลิตแล้ว
ที่ผลิตมาเสร็จแล้ว
นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ารถตัว Euro 5ออกเดี๋ยวเรารีบมารีวิวให้เลย
ได้ว่ามันมีเพิ่มอะไรตรงไหนเนาะ
นะครับ ใช่ก็ยังไงฝากโปรคันนี้ไว้นิดนึงครับตูนถ้าใครสนใจว่าเอ้ยอยากได้แต่งแบบนี้เลย
ครับ ได้
แล้วก็อยู่ไม่ได้อยู่กรุงเทพจะออกได้ไหมอ่ะฝากแคมเปญนิดนึงครับ
สบายสบายนะครับคันนี้ก็คือผมจัดโปรโมชั่นอยู่ที่นะครับออกรถ 29,000 บาทนะครับก็จะได้ล้อแม็กนะครับพร้อมจัดทรงแบบนี้เลย ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยก็สามารถจะเลือก
เลือกลายได้
แบบได้เลือกลายได้นะครับยางอยากได้แบบไหนบอกเรานะครับโหลดจัดทรงสเต็ปไหนเราจัดให้ได้หมดนะครับ
โอเค ถ้าFC ดูอยู่แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถได้ไหมครับ
ได้ครับเรามีไฟแนนซ์บริการเซ็นถึงที่ถึงบ้านนะครับ
แล้วก็มีส่งรถให้
มีส่งรถให้ทั่วประเทศ
ที่สำคัญคือถ้าอยากดูรถของเราอีซูซุนครหลวงมีทั้ง7สาขารอบเมืองเลย
7 สาขาถูกต้อง
มีครบ
ครบ
อยากสะดวกสาขาไหนก็ทักมาได้เลยเดี๋ยวเราส่ง
ครับ
location ไว้ให้
ลูกค้าอยู่แถวไหน คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบ
เดี๋ยวเราเข้ามาตอบคอมเมนต์ไว้ให้นะครับฝากไว้ประมาณนี้ใครสนใจก็คอมเมนต์บอกกัน
ถูกต้อง ครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวรออาจจะ Euro 5มาละคลิปหน้าเดี๋ยวรอดูอีกที
โอเค ได้ครับ
นะครับไปละครับบ๊ายบาย